สวัสดีค่ะ หนูเลเลวิน อายุ สิบห้า เรียนอยู่ที่ปัญโญทัยค่ะ สิบหก สิบหก สวัสดีค่ะ หนูเลเลวิน อายุ สิบหก ปี เรียนอยู่ที่ปัญโญทัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟางนะคะ แพรวาวิเชียรพลาค่ะ อายุ สิบหก ค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนปัญโญทัยค่ะ
สวัสดีครับซานทัพไทยครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนปัญโญทัยครับ อายุ สิบห้า ปีครับ
รู้จักพรานพอเพียงได้ยังไงครับเล
ได้มาจากเพื่อนฟางค่ะ
ก็ search หาจาก Facebook ค่ะ เรื่องเกษตรอินทรีย์ ครูให้สนใจในเรื่องนี้ค่ะ ก็เลย search หาแล้วเจอที่นี่ค่ะ ซึ่งครูก็บอกว่าเป็นที่ที่ดีให้ติดต่อแล้วก็ลองมาค่ะ
ครับ
น่าสนใจ
เหมือนฝึกงานเหรอครับ
ค่ะ เป็นฝึกงานของจบม สาม ค่ะ หนึ่งเดือน
ทำไมเราถึงสนใจเกษตรอินทรีย์
เป็นที่ชื่นชอบหนูอยู่แล้ว
ตอนไป ชอบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วโรงเรียนเราก็ปลูกฝังเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ จุลินทรีย์มาจากอะไรเหรอคะ
อันนี้เปลือกไข่กับน้ำน้ำปลาครับแล้วก็จุลินทรีย์ที่มันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วครับแต่เรามาเพิ่มอาหารให้เขา อาหารเขาก็จะเป็นไอจุตัวจุลินทรีย์ครับเขาเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราต้องตากแดดให้โดนพวกแสงอาทิตย์ด้วยครับ
ซันครับ ก่อนมาที่เนี่ยมองภาพการทำการเกษตรไว้ยังไง และพอมาแล้วสิ่งที่เราได้พบได้เรียนรู้มันแตกต่างจากสิ่งที่เราคิดไว้ไหม
ตอนแรกสิ่งที่คิดว่าจะได้เจอที่นี่ก็คือแค่การปลูกผักเพื่อเอาผลผลิตและส่งพ่อค้าคนกลางซื้อขายจบแค่นั้น แต่ว่าที่นี่สามารถปลูกผักแล้วก็ส่งถึงผู้บริโภคโดยตรงได้เลย นอกจากนั้นเขายังสอนให้คนในชุมชนหรือชาวบ้านธรรมดาได้ปลูกผัก เวลาที่มีลูกค้าสั่งผักมาทางฟาร์มก็จะรวบรวมผักในชุมชน แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้า ลูกค้าส่วนใหญ่ของที่นี่ก็จะเป็นโรงแรม ห้า ดาวในหัวหิน ซึ่งเขาจริงจังกับการทำอาหารออร์แกนิก นอกจากนั้นกลุ่มคนเหล่านี้เขายังให้ความสำคัญกับเรื่องออร์แกนิกโดยการที่เขาส่งเศษอาหารหรือเศษผักที่ไม่ใช้แล้วกลับมาที่ฟาร์มเพื่อให้ฟาร์มเอาไปหมักปุ๋ยหรือให้หมูกิน เพื่อที่จะได้มูลของหมูแล้วไปให้ไส้เดือนกิน แล้วพอได้มูลไส้เดือนก็จะเอาไปหมักผสมกับดิน เพื่อเพาะปลูกผักแล้วก็ส่งกลับไปที่ผู้บริโภคอีกครั้ง สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือการทำเกษตรอินทรีย์ที่ใช้ระบบหมุนเวียน และต้นทุนต่ำ แล้วก็ได้กำไรอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ไม่ใช่แค่ทางฟาร์ม แต่ว่ารวมถึงคนในชุมชนด้วยที่ได้ประโยชน์ยั่งยืน นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจ
ก่อนมาหนูคิดว่าการมาที่นี่ก็แค่ปลูกผักค่ะไม่มีอะไรเลย พอมาที่นี่จริงๆมันก็ต่างกันเรื่องปุ๋ย คือที่บ้านหนูเนี่ยซื้อปุ๋ยมาแล้วเราก็ปลูกต้นไม้เลยค่ะ แต่ว่าการมาที่นี่คือการเราเริ่มจากศูนย์จนถึงร้อยค่ะ ก็คือการไปคอกสัตว์เพื่อไปตักขี้ดินขี้ปุ๋ยหรืออื้อของพวกสัตว์ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นคือเราต้องไปเลี้ยงไส้เดือนค่ะนำเศษอาหารที่เรากินเหลือก็คือเราก็จะเอาไปให้กับสัตว์ค่ะ หมูหรือว่าไส้เดือน ซึ่งไส้เดือนกินเข้าไปก็จะเป็นปุ๋ย ถ้าเราได้ปุ๋ยเราก็จะสามารถเอาไปขายได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการปลูกผักต้นหนึ่งอะค่ะ มันใช้เวลามาก เพราะว่ามันในหนึ่งวันเราก็ไปเฝ้าดูมันนะคะ ซึ่งเราอยู่แบบนี้กับมันหนึ่งเดือน รู้สึกภูมิใจที่เห็นผักขึ้นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเรากินผักที่เราปลูกเองมันจะรู้สึกดีมาก ทุกคนก็น่าจะรู้สึกอย่างนี้ เพราะว่าผักหนึ่งต้น ถ้าเราซื้ออย่างเงี้ยเราก็ไม่เสียดายมัน ถ้าเป็นผักที่เราปลูกเองเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยเสียดายอะเราเป็นคนปลูกมันขึ้นมา แล้วเราก็กินมันเหลือ เวลาที่อยู่ที่นี่มันแบบคุ้มแล้ว เพราะว่าเราได้เรียนทุกอย่างเข้าใจมัน มีความอดทนกับมัน แล้วก็มีความปราณีตกับมันนะคะ อยากให้คนที่ไม่ได้แคร์เรื่องนี้แบบมาสนใจเรื่องนี้บ้าง แล้วก็มาปลูกผัก อยากให้เขาแบบว่าปลูกแล้วกินเองเขาจะรู้สึกยังไงค่ะมาที่เนี่ยมันไม่เสียเวลาเปล่าๆนะ เหมือนได้เรียนรู้ทุกเรื่องแล้วเราก็จะได้เข้าใจกับมันได้กลับไปทำที่บ้าน มันไม่เสียสูญเปล่าเลยสุดๆแล้วอะมีความสุขแน่ ที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบดีมีพี่ทุกคนคอยดูแล แล้วก็ชุมชนอยู่ด้วยกัน เป็นเวลาที่เราจะรู้สึกไม่เบื่อเลยอะอยู่แล้วแบบไม่ได้คิดถึงบ้านก็รู้สึกเหมือนอยู่กับครอบครัว ถ้ามาแล้วจะรู้สึกดี
ภาพการเกษตรในหัวก็จะเป็นสัดส่วนชัดเจน หมายถึงว่าดินเท่าไหร่ ปุ๋ยเท่าไหร่ น้ำเท่าไหร่ กี่วันได้เก็บเกี่ยว แต่พอได้มาทำจริงๆ ก็คือเป็นเรียล ก็คือต้องใช้ความอดทน ความปราณีตในการทำ ตั้งแต่เริ่มจนไปขาย ได้ทำทั้งการปลูกต้นไม้ การให้อาหารสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ การทำปุ๋ย การผสมดินต่างๆ ชุมชนที่นี่เป็นชุมชนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน พรานพอเพียงบ่มเพาะให้ชุมชน มีรายได้ด้วยตัวเองจากความรู้จากอาชีพที่เขามีและเขาทำอยู่ค่ะ สอนให้เขาใช้ชีวิตตามที่ตัวเองเป็นแต่มีรายได้ เช่นการเผาถ่าน การเผาถ่านนี้จะได้ทั้งถ่านแล้วก็น้ำส้มควันไม้ค่ะ ในการนำไปขายแล้วก็แบ่งปันกันในชุมชน การนำผลิตภัณฑ์จากฟาร์มไปแปรรูป เช่นการเอากล้วยแล้วก็ใบตองไปทำข้าวต้มมัด แล้วก็ได้แบ่งปันกันในชุมชนค่ะ เวลามีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมที่ฟาร์ม ก็จะสามารถเดินดูบ้านแต่ละหลังได้ ว่าบ้านนี้ทำอะไร มีรายได้ได้ยังไง
ฟางรู้สึกยังไงชุมชนมีปฏิกิริยากับฟางในฐานะนักเรียนมาฝึกงานอ่ะเราสัมผัสได้ถึงอะไรจากเขาอะค่ะ
เขาไม่ได้มองว่าเราเป็นคนข้างนอกค่ะ เขามองว่าเราเป็นเหมือนลูกหลานเขา เขาก็จะใจดีแล้วก็น่ารักกับเรามากค่ะ พรานพอเพียงก็ไม่ได้ปลูกแค่ต้นไม้ ไม่ได้ปลูกแค่พืช แต่ปลูกฝังความคิดการเป็นเกษตรกรที่ยั่งยืนค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาค่ะ มันจะมีความสุขมาก แล้วก็สนุกกับงานทุกๆวันที่ได้ทำ เติมเต็มทุกอย่าง เกินคาดมากๆว่าจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างขนาดนี้
ขอบคุณค่ะพี่แจ็คพี่แจ็คเหมือนครูพวกหนูแบบเสียสละให้พวกหนูแบบจริงๆมันไม่ต้องเสียสละก็ได้แต่ว่าพวกหนูมาพี่ก็แบบคอยช่วย
ดูแลเต็มที่
เออแบบเออ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย
ครับ ก็เก่งอยู่แล้วครับสามคนเนี่ยน้องๆแบบเก่งแต่ละคนมีไอเดียอะไรของตัวเองผมก็จะถามเรื่อยๆอยู่แล้วว่าใครอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรสนใจอะไรเงี้ยก็ได้คำตอบของแต่ละคนนะครับก็มีเรื่องที่อยากเตือนบ้างอะไรเงี้ยครับเลก็ผมเป็นห่วงเรื่องเวลาการเข้ากับผู้คนอะไรเงี้ยครับเลคิดว่าทุกคนอะเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยบางคนเราไว้ใจได้ไหมหรือไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าระวังนะถ้าโตไปสมมติว่าถ้าไปอยู่สังคมที่มันแบบมองหาประโยชน์ที่เขาอยากได้ประโยชน์จากตัวเราอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีคนแบบนี้ด้วยเออแต่ก็โชคดีที่มาเจอกับเพื่อนๆพี่ๆที่เขาเห็นเลยเป็นน้องเป็นจริงๆอะไรเงี้ยฟางก็คุยกันก็มีเป้าหมายชัดเจนละเขาจะเป็นทันตแพทย์อยู่
อืมอืม
<laughs> ไปให้ถึงครับผมว่าไปได้ด้วยสิ่งที่เขามองอยู่ครับอันนี้คือตรงโจทย์เลยครับสิ่งแวดล้อมครับเขาตั้งเป้าไว้รู้ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะแต่ว่าอนาคตเขาต้องทำงานเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับต้องเป็นพรานพอเพียงจูเนียร์ครับแต่อยากบอกว่าถ้าสมมติจบแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยหรือว่าแวะผ่านหัวหินหรืออยากจะมาเที่ยวอะไรเงี้ยแวะมาผ่านมานอนมาอยู่ที่นี่ได้ตลอดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โชคดีนะ ถ้ามางวดหน้ามาแวะหายายนะ นะ ทุกคนนะยายคิดถึงนะ มาอยู่กันนะ
คิดถึงบ้านกันแล้วสิ
ลุงหนูขอบคุณนะ
นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะแบบ
เออเดี๋ยวมางวดหน้ามาแวะหายายนะ
มีสุขนะลูกนะทั้งสามคนนะให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูก
เออ
ขอบคุณนะคะ
อ่าใช่
แบบทำอาหารให้ทุกทุกครั้งเลย
อืม
ดีโชค
นะโชค
เออค่ะ
ดีทุกๆคนเลย
ดีลูกเออโชคดีลูกนะอ่า
อ่ะ อ่า
ขอบคุณนะคะ
แล้วไปตกมึกได้มึกกันบ้างล่ะ
เออ
ได้อยู่
ได้ค่ะ
เลย
เออ